แค่มาขายมากินแล้ว
ก่อนที่จะดูคลิป อย่าลืมกดกระดิ่ง
โอ้ยพอมึง
กดติดตาม
อันก็บ่ให้แม่มันเลยเว้ย
กดรับเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องแวน
พออีหลงบ่ให้เด้อข่อย
ในเรื่องราวดีๆ คลิปดีๆนะคะ กดกระดิ่ง กด love love กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ว่ากัน สิตายเด้อ ที่แว้นตัก
บ๊าย ซีของน้องข้าวแป้งนะคะ น้องข้าวแป้งไม่สบายนะคะ เจ็บขาข้างหนึ่ง แวนไม่รู้นะคะว่าน้องเป็นอะไร น่าจะเป็นที่น้องเอ่อโดดสองครั้งนะคะ โดดลงเตียงสองครั้งนะคะ แวนก็ไม่รู้ว่าแวนจะ แวนก็ไม่รู้นะคะว่าน้องน่าจะเป็นที่น้องโดดลงเตียงนะคะ เพราะว่าน้องเจ็บขาข้างเนี้ย เนี่ยขาข้างนี้ข้างทุกคน เนี่ยขาข้างเนี้ย ข้างที่แวนจับเนี่ย เนี่ย เวลาน้องยืนอ่ะ น้องจะแบบขาข้างนึงน่ะ จะไม่เจ็บใช่ไหม แต่ขาข้างนึงอ่ะจะอยู่ข้างล่าง จะเป็นอย่างเงี้ย เวลาน้องนอน น้องชอบทับขา เข้ามาแล้วก็เริบๆเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องข้าวแป้งนะคะ น้องข้าวแป้งหายไวๆด้วยนะคะ ให้น้องเท้าให้น้องข้าวแป้งหายไวๆด้วยนะ ให้เท้าน้องข้าวแป้งหายไวๆเดินมาปกติไวๆนะคะน่าจะเป็นสงสัยว่าน่าจะเป็นเพราะน้องโดดลงเตียง เพราะว่าน้องโดดลงเตียงเป็นแล้วนะ แวนพยายามไม่ให้น้องโดดลงเตียง เวลาน้องวิ่งค่ะอยู่บนเตียงกับคุณยายอะ แวนไม่ให้น้องลงลงเตียง เพราะน่าจะเป็นที่น้องโดดลงเตียงวันนั้น มาสังเกตได้สองสามวันแล้ว ก็ให้ป้าป้าลุงลุงเป็นกำลังใจ ให้น้องข้าวแป้งหายไวๆด้วยนะคะ น้องข้าวแป้งเจ็บขาข้างเนี้ย เนี่ย ขาข้างเนี้ย เนี่ย ขาข้างเนี้ย ขาข้างที่แวนจับเนี่ย ตืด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  <laughs> นอนเนาะสองเดือนจะเข้าเดือนที่สามแล้วค่ะ น้องข้าวแป้งคนสวยจะเข้าเดือนที่สามแล้วนะคะ ป้าป้าลุงลุง วันที่แปดเดือนหน้าก็เข้าเดือนที่สามแล้วจ้า วันนี้เข้าสามเดือนเต็ม ต้องเปิดพัดลมให้ตลอด ถ้าปิดพัดลม อันเนี้ย อันกงอ่ะ สั่นตืด ตืด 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 ตืดเลย อากาศร้อน ต้องเปิดพัดลมให้ แวนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องข้าวแป้งหายไวๆด้วยนะคะ